เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่บอลวันเดอร์ฟักกับเกม FIFA 21 Career Mode นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันใน Road to Glory เช่นเดิมนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าในวันนี้นะครับก็เป็น part สุดท้ายแล้วสำหรับซีซั่นแรกนะครับเพราะว่าผมเนี่ยข้ามมาเลยแล้วกันนะครับตอนแรกเนี่ยทีมอยู่ประมาณช่วงของ โคเชสเตอร์นะวันที่16ก็เหลืออีกไม่กี่นัดผมก็เลยข้ามมาเลยแล้วคิดว่ามันไม่มีอะไรสำคัญมากมายเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราได้แชมป์แล้วเราเลื่อนชั้นแน่นอนเพราะว่าเราห่างเป็น20แต้มเลยนะครับกับอันดับที่2นะครับกิมสบี้ทาวน์เนี่ยตกอันดับที่5เลยนะครับก็แปลกใจอยู่นะแต่ขึ้นมาเป็น เชลตันแฮมนะครับขึ้นมาอันดับที่2เฉยเลยแล้วก็มีทางด้านของคาร์ไลยูไนเต็ดนะครับขึ้นมานะก็แน่นอนยังไงเราก็ได้แชมป์ครับตอนนี้เหลืออีก2นัดสุดท้ายก็จะเป็น2นัดสุดท้ายสำหรับ part นี้นะครับ ก็นี้น่าจะเป็น part ที่7นะครับผมแล้วก็จะเป็นการปิด part ไปเลยนะครับสำหรับซีซั่นแรกของลีก2นะครับแล้วก็เดี๋ยว part ต่อไปจะเป็นการขึ้นไปสู่ลีกวันแล้วนะครับผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอน วันนี้นะครับผมเรามีคิวเตะกับโอแฮมแอตเลติกครับ ก็ ไม่รู้ว่าเป็นทีมอันดับที่เท่าไหร่เดี๋ยวขอเลื่อนกลับไปดูนิดนึงครับ โอแฮมแอตเลติกนะครับจริงๆแล้วเราไม่ต้องสนใจก็ได้นะว่าเราจะเจอกับใครอันดับที่เท่าไหร่แต่โอแฮมอยู่อันดับที่16โอ้สบายบือสะดือโบเลยนะครับวันนี้ผมเน้นนักเตะสำรองแล้วกันนะครับให้มีการเรียกว่าผลัดเปลี่ยนการเล่นบ้างครับในส่วนของฮอกกินนะผมก็ปรับมาเป็น CF เรียบร้อยแล้วก็จะให้เขาเล่นเป็น false nine ตัวหลักของทีมนะก็ต้องพัฒนากันต่อไปนะครับในส่วนของฟอร์มการเล่นนะเจอราร์ดวาเลนตินนะครับผมก็ลงเป็นตัวจริงนะเบอร์เจสตอนนี้เนี่ยผมมีปัญหากับนักเตะประมาณ2คนก็คือฮันเตอร์ที่ผมไม่ค่อยได้ใช้เขาเพราะว่าผมไม่ค่อยเข้ามือแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาไม่ค่อยจะแบบ ทันใจผมเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกคนนึงก็คืออดีตกัปตันทีมอย่างเอสแทมนะครับก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมก็เลยคิดว่าอาจจะต้องขายทิ้งแน่นอนนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวอีก2นัดสุดท้ายเราจะไม่ใช้ตูเร่เลยจะใช้เป็นอดัมคุกส์แทนนะครับเป็นแบ็กซ้ายแล้วก็กองกลางตัวรับอย่างจาวส์เนี่ยเราก็ใช้เป็นตัวจริงนะครับผม แทนทางด้านของลอไปเลยแล้วกันนะครับเรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนนะส่วนทางด้านของเบอร์นาร์ดเราจะเอาออกเลยเพราะว่าหมดสัญญาในฤดูกาลนี้เขากลับแมนยูนะเราจะใช้เป็นสมิธแทนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของดอชแทนโทเวลนะครับก็เป็นการสลับสับเปลี่ยนนะก็จะมีการสับเปลี่ยนกันเล็กน้อยเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับผลไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายเราได้แชมป์แน่นอนครับเดี๋ยวไปรับแชมป์ในนัดสุดท้ายเอาละเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าสำหรับนัดนี้ครับแข่งกับโอแฮมแอตเลติกนั่นเองนะครับผมไปเยือนด้วย เอาละครับวันนี้มาอยู่กันที่นัดรองสุดท้ายครับนัดที่44นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นนัดที่44ครับ ก็การันตี ขึ้นชั้นเรียบร้อยสำหรับซัลฟอร์ดซิตี้นะครับผลงานในปีนี้เกินคาดครับจะทะลุ100แต้มเอานะครับ93แต้มนะตอนนี้ถ้าชนะอีก2นัดก็เป็น99แต้มนะครับ ก็น่าจะเป็นสถิติลีก 2หรือเปล่าผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับแต่บอกเลยว่าเป็นแต้มที่เยอะจัดๆมากๆเลยฮะ วันนี้สายฝนโปรยปลายครับ นี่ครับนำโด่งมาเลยครับสำหรับซัลฟอร์ดซิตี้ฮะ และทีมที่ตกชั้นโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับ เรียกว่า ปีนี้ขับเคี่ยวกันอยู่อันดับที่2ถึงที่8นะครับส่วนอันดับที่1อย่างซัลฟอร์ดเนี่ยก็ลอยลำมาตั้งแต่ครึ่งฤดูกาลแล้วนะครับ ก็ลอยลำมายาวมากๆครับเพราะฟอร์มดีเหลือเกินครับพี่แกชนะทุกนัดเลยนะครับเกือบจะทุกนัดสิไม่ใช่ทุกนัดนะครับเรียกว่าฟอร์มของจอห์นบอสจูเนียร์ทำทีมดีเหลือเกินครับรวมถึงการเสริมทีมที่แบบว่าเป็นการวางโครงสร้างทีมได้ดีฮะและนี่ก็คือนักเตะโอ้โหเนี่ยฟอร์มดีมากๆครับในช่วงของท้ายฤดูกาลหลังครับอย่างเอเลียตไวท์เฮาส์ที่ซื้อมาแล้วก็ปรับตัวได้เรียบร้อยไปกับตันทีมและฟอร์มดีเหลือเกินครับเรามาดูทีมอย่างโอแฮมก่อนเลยนะครับวันนี้มาระบบ อะไรยังไม่แน่ใจแต่ว่า11ตัวจริงตามนี้เลยนะครับผมก็เรียกว่าเป็นระบบหลัง3อีกแล้วนะครับผมแต่ว่าเป็นระบบหลัง 3-4-3 นะครับ ปกติเราเจอแต่ 3-5-2 นะวันนี้เราเจอ 3-4-3 กับโอแฮมแอตเลติกครับแล้วก็โยกมาที่ซัลฟอร์ดผู้มาเยือนครับวันนี้ก็11ตัวจริงแบบผสมผสานกันนะครับ ผู้รักษาประตูก็คนเดิมเช่นเดิมครับ 4-3-3 มีเทิร์นบูกับสมิธครับมีเจมส์ทางขวาอดัมคุกซ้ายชาวแล้วก็มีทางด้านของเจมส์ดอชนะครับไวท์เฮาส์และฮอกกินเป็นหน้าต่ำ false nine นั่นเองครับผมเอาละครับเกมกำลังจะเริ่มครับเขี่ยบอลที่เปิดแทงขึ้นมาแล้วบอลแรงไปเอาแล้วฮอกกินเก็บได้สวยฮอกกินส่งมาให้ดอชพลิกได้ตรงนี้พลิกแล้วปั่นขวาตรงนี้หูยบอลมันไม่แรงเกินไปมันเบาๆไปหน่อยครับบอล เติมเข้าไปครับแล้วไวท์เฮาส์เปิดให้เจ้ามงโอ้โห ลูกนี้เหมือนเป็นลูกสูตรครับให้แล้วไปเข้าสู่กรอบเขตโทษแต่มันโดนสะกิดจากฝั่งตรงข้ามเล็กน้อยครับไม่งั้นนี่คือถ้ามงเต็มๆนี่มีเรื่องแน่นอนเข้ามาตรงกลางวิลเลนแทงมาสวยแล้วเก็บได้สมิธเอาแล้วสมิธเสียท่าไปหลุดขึ้นมาแล้วที่ดันแล้วยิงโอ้โหลูกนี้ยิงแสกไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากครับ โอ้โหเมื่อกี้พลาดเองครับโอ้โหพลาดก่อนส่งท้ายฤดูกาล เหมือนอารมณ์แบบเข้ากักกักครับไม่รู้ว่าเทิร์นบูกับสมิธเนี่ยใครจะเข้าแล้วสมิธเนี่ยคือเหมือนช้าไป1 step ครับเพราะว่าคิดว่าเทิร์นบูจะมาปั๊มไว้ก่อนนะโอ้แล้วลูกนี้เขายิงแบบไม่คิดอะไรแล้วยิงพุ่งๆเข้าไปเสาแรกแล้วก็เรียบร้อยเลย เจมวนเข้ามาที่จาวจับหนึ่งทีแล้วจาวขอยิงขวาโอ้โหยิงไกลค่อนข้างที่จะได้ลุ้นนะตรงนี้แต่โดนปัดไว้ได้ฮะ ดูฮะคือแตะขวาหนึ่งทีแล้วขอเสาแรกตรงนั้นนะยิงบอลมันใส่สายด้วยนะ โอ้โหปัดได้อย่างสวยงาม หม่งไม่ถึงครับลูกเตะมุมนี่ยังไม่เคยสร้างปัญหาได้แล้วเจอราร์ดวาเลนตินเปิดมาเสา2อาซันเต้ไม่ถึงอีกแล้ว บอลมันออกมา หน้ากรอบเขตโทษเก็บได้ที่เทิร์นบู แทงเข้ามาที่เจมส์ให้ดอทอีกทีส่งให้อาซันเต้อาซันเต้วนออกมาแล้วอาซันเต้วนกลับมาให้ดอทดอทส่งกลับมาที่ไวท์เฮาส์แล้วยิงด้วยขวาโอ้โหนี่เอาแบบชัวร์จัดๆนะครับผมไม่รีบยิงรีบเร่งครับแล้วโหต้องชมการประสานงาน2คนระหว่างนักเตะดาวรุ่งเนี่ยอย่างอาซันเต้ดอชนะครับผมถือว่านิ่งเหลือเกินไม่รีบเร่งครับดูฮะคืออาซันเต้ยังวนกลับมาที่ดอทแล้วดอทจะยิงก็ได้แต่เห็นไวท์เฮาส์เนี่ยขอบอลอยู่ครับ เรียกว่ารุ่นพี่นะขอบอลอยู่ตรงกลางแล้วก็ต้องเปิดเข้ามาแล้วโอ้โหดอทเปิดขึ้นมาไวท์เฮาส์ลูกนี้จะเล่นยากไปหน่อยแล้วโดนดีดออกมา เอาแล้วบอลมาถึงไวท์เฮาส์ยิงด้วยขวากดตรงนี้โอ้โห คือเขามีดีในเรื่องของการยิงไกลอยู่แล้วทางด้านของเอเลียตไวท์เฮาส์แล้วยิงลูกนี้บอลมันพุ่งสวยครับแต่ว่า โอ้โหมัน ไซส์ไม่พอที่จะเข้าเสานะโอ้โหเปิดติดไปครับแล้วเข้ามาที่วีแลนตรงกลางยิงโอ้โหบอลมันเลียดๆครับ ยิงไปติดครับแล้ว ยังโดนปัดได้แบบเฉียดฉิวครับ ออกปีกมาแล้วยกมาลูกนี้เหมือนจะแรงและแรงเกินไปหรือเปล่า แต่เหมือนจะทันเฉยเลยแล้วเอาเข้ามาได้ด้วยแต่ผู้รักษาประตูของเราชกออกไปสวยครับ และเทิร์นบูอยู่ข้างหลังแต่ว่ากดได้ดีแล้วจาวมาสไลด์แต่ว่าเกือบโดนครับ และจะเปิดเร็วขึ้นมาตรงนี้เก็บได้สวยครับให้เจมส์ดอทกระดกมาที่อาซันเต้โอ้โหแม่นเหลือเกินเจมส์ดอชแล้วอาซันเต้เจอบีบบังอยู่ครับแล้วเร็วพอๆกันอาซันเต้เข้ามาตรงกลางเจมส์ดอทเห็นทางขวาแล้วขอปั่นหนึ่งทีบอลมันดังเป้งชนเสาเต็มๆอาซันเต้เก็บจังหวะ2และฮอกกินเตะอัดไปโห เรียกว่าเก็บรายละเอียดในเรื่องของเกมรับได้ดีอยู่แล้วครับส่งมาที่ฮอกกินเติมขึ้นมาฮอกกินเติมขึ้นมาแล้วฮอกกินส่งให้อาซันเต้อ้อมไปอาซันเต้สวยมากเสา2รออยู่แล้วโหแรงไปหน่อยส่งเข้ามาแล้วเปิดยิง โอ้โหยิงอีกครั้งก็ยังติดครับทดเวลาครบ2นาทีแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โหกลายเป็นว่า ซัลฟอร์ดซิตี้ครับทีมที่ได้แชมป์ของลีกทูครับบุกมาเสมอโอแฮมได้เพียงแค่1-1ครับเก็บ3แต้มไม่ได้ฮะ แต่ต้องชมครับว่าโอแฮมเล่นดีเหลือเกินนะวันนี้คือสู้สุดใจขาดดิ้นนะด้วยระบบ 3-4-3 ของเขาครับโอ้โหถือว่าแน่นปักเลยฮะกองหลังของเขาเล่นดีมากครับ พี่ผมยาวว่าผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรต้องไปหา search ดูครับดูลักษณะแล้ว เก็บกินทุกลูกครับในเรื่องของลูกกลางอากาศครับเสมอไป 1-1 ฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุ้นนัดสุดท้ายกันต่อครับในนัดต่อไปนั่นเองครับ เอาละครับผมแน่นอนครับนัดสุดท้ายนัดต่อไปเป็นนัดสุดท้ายแล้ว ก็เป็นนัดที่เราต้องเจอกับทีมที่คุ้นหูคุ้นตาคุ้นชื่ออยู่นะครับเขาชื่อทีมอะไรนะ แคมบริดจ์ยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับที่ 23 แล้วก็ตกชั้นไปน่าจะตกชั้นแล้วนะออกนอกลีกไปหรือเปล่าผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นนัดสุดท้ายนะครับนัดที่ 46 ใช่ไหมนัดที่ 46 ครับ ก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็นนัดที่เราจะได้ถ้วยแชมป์ด้วยนะครับของลีก 2 แล้วก็ปิดตำนานลีก 2 ไปและขึ้นสู่ลีก 1 กันนะครับผมเรียกว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีฮะ และตอนนี้นะครับดูดาวซันโวนิดนึงครับหลังจากที่ผ่านมาทั้งหมด 45 นัดนะครับผมทางด้านของกิมสบี้ทาวครับมีวิลเลียมเนี่ยยิงไปถึง 20 ประตูครับเล่นมา 45 นัดครับ คาราแกนนะครับ ลองลงมาแล้วเฮนเดอร์สันนะติดอันดับที่3 16 ประตูนะครับไอ้ทางด้านของวิลเลียมเนี่ยผม shortlist ไว้เผื่อว่าเอ้ยมันดูเก่งดีผมก็เลยลองไปสำรวจดูว่ามันเก่งแค่ไหนครับนี่ก็คือหน้าตาของวิลเลียมนั่นเองฮะชื่อจอชวิลเลียมครับเป็นกองหน้าของเวลส์นั่นเองครับ ดูฮะคือเขามี speed ความเร็วที่จัดจ้านมากครับแต่ว่าในเรื่องของจบสกอร์นู่นนี่นั่นก็ไม่ได้แบบว่าพิเศษพิโสอะไรมากแต่ว่า โอ้โห physical แม่งดีจัดนะครับถึงว่าแล้วทำไมถึง แข่งกับนักเตะในลีก 2 ได้ค่อนข้างดีครับเพราะว่ามาตรฐานของลีก 2 เนี่ยเขาสูงกว่านะดูจากลักษณะนะตรงนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้เอาเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันอีกนัดเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเพราะว่านัดนี้จะปิดแชมป์และก็ปิดฉากลีก 2 กันจนได้นะครับใน part นี้และ ก็จะมาทูช่วยแชมป์กันแล้วก็เลื่อนขั้นไปด้วยกันนะครับผมเป็นลีกวันนั่นเองนะครับผมจัดไปแคมบริดจ์ยูไนเต็ดครับวันนี้ผมจัดเต็มโคตรครับนัดปิดท้าย เล่นในบ้านไหมเล่นในบ้านด้วยทูช่วยแชมป์ในบ้านนะครับ เรียกว่าจัดเต็มทุกกระบวนท่านะครับผมบอกเลยวันนี้เราจะให้เบอร์นาร์ดเป็นสำรองไปเลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ตัวอื่นๆนะครับที่มีความสำคัญพอสมควรนะครับอย่างเช่นเซบาสเตียนชาวนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะให้เป็นตัวสำรองแทนทางด้านของวิลสันแล้วกันวิลสันนี่ น่าจะหมดสัญญาแล้วก็ย้ายไปไหนผมก็ยังไม่รู้ครับอย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับว่าผมจะให้อดัมคุกส์ลง2นัดสุดท้ายแทนตัวเร่นะเพราะว่าตัวเร่ก็พักเถอะครับเพราะว่าลงมากำศึกทุกนัดเลยนะครับเกือบทุกนัดของลีกนะครับเรียกว่าเล่นกันเหนื่อยเลยทีเดียวเชียวนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของอดัมคุกส์นั่นเองนะครับผมเอาล่ะ นัดสุดท้ายตรงนี้นะครับเล่นที่เพนินซูล่าสเตเดียมครับทำให้ทีมภูมิใจเจอกับทีมที่ตกชั้นไปแล้วชนะได้เนี่ยก็ได้แชมป์อย่างสมศักดิ์ศรีนั่นเองครับจัดไป เอาเลยครับผมวันนี้นัดสุดท้ายของ EFL League 2 ครับ Salford City ฮะ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Cambridge United ครับเป็นนัดที่ ไม่ว่าผลจะออกมายังไงครับ Salford จะได้ทูถ้วยแชมป์นะครับณแฟนบอลในสนามเพนินซูล่าสเตเดียมครับ ความจุประมาณ 9,000 กว่าคนนะ เจอราร์ดวาเลนตินครับย้ายมาฤดูกาลแรกครับจะพาทีมเลื่อนชั้นเลยครับถือว่ามีส่วนสำคัญมากในการพาซาวฟอร์ดมาถึงจุดๆนี้ได้ครับเช่นเดียวกับเอียนเฮนเดอร์สันเหมือนกันนะ รวมถึง3ประสานของทีมนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเฮนเดอร์สันวาเลนตินแล้วก็โทมัสอาซันเต้วันนี้11ตัวจริงก็ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับ 4-3-3 เช่นเดิมครับมีอดัมคุกส์เทิร์นบูสมิธเจมส์ลอโทเวลครับไวท์เฮาส์ตรงกลางโทมัสอาซันเต้ซ้ายเฮนเดอร์สันตรงกลางและวาเลนตินทางขวานั่นเองครับวันนี้เนี่ยตัวเร่เนี่ยจะได้พักครับก็คือ2นัดสุดท้ายเราจะให้เป็นทางด้านของอดัมคุกทางด้าน แบ็กซ้ายนั่นเองครับลง
And introducing the visitors lineup today.
ประเดิมสนามหน่อยกัน นะฮะ ส่วนเคมบริดจ์ยูไนเต็ดครับ 11 ตัวจริงตามนี้เลยครับ
Well, they are a team with a preference for the counter-attack.
มีคาลัมเบอร์ตันนะเป็นผู้
Is that something that you would expect to see in this game, Lee?
รักษาประตูนะ ครับ ก็ น่าจะมาในระบบหลัง
Yeah, I would say so, Derek. They're comfortable defending in numbers, organised, and obviously have the pace factor up front, ideal for a smash.
4 ครับ 4-1-4-1 หรือว่า 4-4-2 diamond นั่นเอง ฮะ ยกออกติดมาแล้วจะโดน
He's given us away.
เมสวนหรือเปล่าแล้วเมโดนปั๊มไปเอเลียตไวท์เฮาส์วันนี้เล่นใส่เต็มเหลือเกินนะต้องระมัดระวังให้ดีระวังเจ็บฮะยกข้ามขวามาโอ้แต่ลูกนี้แรงมากๆอะออกไปอีกแล้ว คุกส่งต่อให้โทมัสอาซันเต้ อาซันเต้ล็อกเข้าในสวยมากอาซันเต้หลุดขึ้นมาอาซันเต้ปั่นขวายอดยอดแล้วบอลมันชนเสาโอ้โห เกือบจะได้เอาก่อนเลยนะจังหวะนี้ ตั้งแต่นาทีที่6ครับโอ้แต่ว่าเก็บได้ที่อดัมคุกโอ้แล้วอดัมคุกโดนแย่ ขึ้นมาที่ฮูลาฮานแทงขึ้นมาแล้ว เจมส์เปิดคืนขึ้นมาแล้วตรงนี้โอ้มงจะสวนเข้าด้านในแต่โดนปาดไปแล้วเข้ามาบรรลัยแล้วตรงนี้ออกมาทางขวาล้ำหน้าหรือเปล่าแล้วก็เรียบร้อยครับ ขออภัยในคำหยาบเล็กน้อยที่เมื่อกี้ก็ต้องอุทานนะครับเกือบไปแต่ว่าเทิร์นบูอีกแล้วครับด้วยความเก่าตรงนี้คือ ก็เดินขึ้นหน้ามาก่อนเลยครับไม่ยอมให้ได้ยกข้ามหัวนะครับ เมยกติดเจอราร์ดวาเลนตินแล้วจะบีบบี้กันต่อไปเจอราร์ดวาเลนตินบีบบี้แต่ว่าเขาหลอกได้สวย เข้าตรงกลางมาเอลิไวเฮาส์เก็บได้ ไวเฮาส์ส่งเข้ากลางมาตรงนี้โทเวลหลุดโทเวลส่งขวามาไวเฮายิงโอ้โหเรียบร้อยลูกนี้เป็นไปได้ครับการสไลด์แล้วบอลมันกระดอนข้ามหัวผู้รักษาประตูครับ โอ้โหนี่คือกัปตันทีมอีกแล้วครับ ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยก็ผันตัวมาเป็น box to box แบบเต็มตัวแล้วเติมเข้าแบบว่ากรอบเขตโทษเป็นว่าเล่นแล้วเขายิงได้หลายลูกมากในช่วงหลังครับแล้วลูกนี้คือยิงยากมากครับคือไม่รู้ว่าตั้งใจชิปหรือว่ายิงเลียดๆแล้วบอลมันกระดกข้ามหัวหรือเปล่านะครับ โอ้โหคือสไลด์ไปแล้วคุมบอลไม่ได้แต่ว่าบอลมันดันเป็นใจข้ามหัวผู้รักษาประตูไปเลย เอเลียตไวท์เฮาส์ครับ25 นาที ยิงให้ซาวฟอร์ดซิตี้ขึ้นนำจนได้อะ เจอเอเลียตไวท์เฮาส์แล้วมาช่วยปะทะตรงนี้ทำให้เขาลุกลี้ลุกลนและเก็บได้ที่ เอียนเฮนเดอร์สัน รอเติมมาเอียนเฮนเดอร์สันแล้วส่งให้เจอลาดวาเลนตินเข้ามาที่เอียนเฮนเดอร์สันโอ้บอลมันไม่เป็นใจคือจับแล้วมันตะกึกตะกักครับ โอ้โหยิงก็ยิงไม่ได้อะบอลลงก็เอาบอลลงไม่ได้อะลงเตะมุมครับเปิดเข้ามา มงเช็ดเข้ามาแล้วได้ยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหเป็นลูกแรกของฤดูกาลหรือเปล่าที่ทำประตูโดยคอนเนอร์ โอ้แล้วมาเกิดในนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะเป็นเนธานสมิธด้วยครับกองหลัง เป็นสูตรหรือเปล่าหรือไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่าครับคือบอลมันเปิดมาแล้วมงเช็ดมาต่อที่เนธานสมิธครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าก่อน เนี่ยเปิดเข้ามาค่อนข้างห่างกันแต่ว่ามงเช็ดมาปุ๊บเนธานสมิธก็แค่ตวัดยิงแต่ลูกนี้ยิงยากนะครับสำหรับกองหลังเนี่ย เคาะ 1-2 กับเอนเดอร์สันโอ้โหเขาขารู้ใจแล้วอาซันเต้หลุดขึ้นมายกมาแล้วเอียนเฮนเดอร์สัน โอ้โหขออภัยครับเป็นทางด้านของไวท์เฮาส์จะวิ่งเข้ามาโฉบมงแต่ไม่ถึงเฉย เก็บได้แล้วสาดยาวอีกแล้วนี่คือจุดเด่นของแคมบริดจ์ยูไนเต็ดครับมาที่ดัง ดังเปิดเข้ามาตรงกลางแล้วเนธานสมิธเช็ดมาได้แล้วเก็บได้ที่อดัมคุกโอ้โหแต่ว่า โอ้ไม่ได้ป๊อปออฟไซด์เฉยเลยโอ้โหจะลองสวนกลับพอดีเลยผู้ตัดสินเนี่ย ฮูลาฮานยกมาสวยมาก มาถึงทางขวาแล้วรับลงได้สวยแล้วตรงกลางแต่ว่าเก็บได้ที่สมิธโอ้โหนิ่งจัดๆอดัมคุกออกมาที่ฮันเตอร์ แทงเข้ามาที่เอียนเฮนเดอร์สันครับ แล้วเอียนเฮนเดอร์สันล็อกเข้ามาทางขวาเอียนเฮนเดอร์สันรอเพื่อนเติมเอียนเฮนเดอร์สันออกซ้ายไปให้ฮันเตอร์ได้เปิดขึ้นมาเสาสองโหแรงมากๆโอ้ยแต่ว่าโดนเสียบสไลด์ไปครับลืมมองมุมจอด้านล่างครับโอ้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหกลายเป็นจุดโทษเฉยเลยทางด้านของแคมบริดจ์ยูไนเต็ดก็คือเนี่ยโหเสียบแบบ เหมือนส่วนตัวเล็กน้อยครับอาจจะเบรกไม่ทันนะโอ้แล้วก็ เอียนเฮนเดอร์สันจะวิ่งเข้ามายิงทางซ้ายโอ้โหเล่นงานชิวๆเลยครับเล่นทางแล้วก็เรียบร้อยครับสำหรับเอียนเฮนเดอร์สันนะ อายุ35 ปีครับ บอกใครก็ว่าโกหกฮะ พี่แกยังเล่นดีอยู่เลยครับแต่ต้องดูครับว่าถ้าขึ้นไประดับแชมเปี้ยนชิพ พี่เขาจะไหวหรือเปล่าสำหรับอายุ35นะเพราะว่าก็เยอะมากๆครับ หรือว่าจะเป็นสลาตันแชมเปี้ยนชิพหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> โอ้โหแล้วลูกนี้ยิงดีครับเข้ามุมซ้ายไปเลยผู้รักษาประตูก็นึกว่าจะมาตรงกลางครับเลยไม่ได้พุ่งไปทางไหนสักทางหนึ่ง ฮันเตอร์ เก็บสวย เจมส์ดอตไม่เล็งเลยครับรอเวลาหมดครับเผาผ่านเวลาไป เซบาสเตียนชาวและก็เรียบร้อยครับนกหวีดยาวมาครับ ซัลฟอร์ซิตี้ครับทำได้ครับ ในฤดูกาลนี้ครับก็ปิดตำนานแชมป์ไปด้วยนะครับโหถือว่าเป็นแชมป์ที่เรียกว่าหนีห่างไม่รู้ว่าที่สุดเท่าที่เคยมีมาหรือเปล่าแต่ว่าคะแนนห่างเกือบ30แต้มครับสำหรับที่2กับที่1เนี่ย แล้วก็จบกันไปฮะสำหรับฤดูกาลอันยาวนานครับในลีกทูครับของซัลฟอร์ดซิตี้เป็นปีที่ เรียกว่า miracle มากๆครับ เสริมตัว เปลี่ยนผู้จัดการนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ดุเดือดมากๆครับ ไม่รู้ว่าจะมีพิธีการรับถ้วยแชมป์หรือเปล่านะครับ สำหรับซัลฟอร์ดซิตี้ในลีกทูนะครับ แต่ว่าเรานัดสุดท้ายนะตรงนี้ รู้สึกว่าจะไม่มีด้วยครับ <laughs> โอ้โห รู้สึกผิดหวังมากเลยกับลีกทูนัดสุดท้ายไม่มีถ้วยแชมป์เฉยเลยฮะ โอ้โหเศร้าไปเลยฮะ แล้วก็เรียบร้อยจบซีซั่นกันไปฮะก็พักเบรกกันยาวๆประมาณ2เดือนครับเพื่อที่จะขึ้นสู่ลีกวันต่อไปครับโอ้เฮ้ยผมนี่รอชูถ้วยนะครับนึกว่าเอเลียตไวท์เฮาส์จะได้ชูถ้วยนะครับก็เรียบร้อยครับ ได้แชมป์กันจบไปนะครับไม่ได้ชูถ้วยเฉยเลยนะฮะ <laughs> โอ้โหผมนี่อย่างเศร้านะครับก็เอาเลยครับในคลิปนี้เราก็ได้บทสรุปแล้วผ่านมา7 part นะครับเราก็เข้าไปสู่ลีกวันเรียบร้อยก็ต้องไปอัปเกรดศักยภาพของนักเตะเพิ่มขึ้นเพราะว่าลีกวันนักเตะก็จะเก่งขึ้นนะครับก็ต้องค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงลีกสูงสุดให้ได้นะครับผมก็ตีไว้ประมาณ4ฤดูกาล ก็ในฤดูกาลหน้าจะเหลือกี่ part เนี่ยผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะว่าฤดูกาลนี้เนี่ยผมย่อสั้นๆมา7 part แล้วกันเพราะว่าถ้า10 part จะเบื่อเกินไปเพราะว่ายังไงเราก็ได้ขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคะแนนขาดมากๆแล้วแหละเอาล่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะครับอันนี้ผมอยากรู้ส่วนตัวว่าในเรื่องของการตลาดของทีมเนี่ยใครขายเสื้อได้ดีที่สุดนะครับ เอาล่ะไปดูกันหน่อยที่ Finance มาดูที่ในเรื่องของการขายเสื้อครับอ๋อเดชอนเบอร์นาร์ดนักเตะจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขายเสื้อได้ดีที่สุดว่ะเฮ้ยโอ้ต้องซื้อนักเตะแบรนด์มาสินะแล้วก็โทมัสอาซันเต้นะครับเล่นเดียวกับเจมส์วิลสันนะครับของแมนยูขนาดคือเจมส์วิลสันเนี่ยคือเป็นนักเตะที่แมนยูแทบไม่เอาแล้วนะคือยังขายเสื้อได้ดีเลยคือต้องการนักเตะที่มีชื่อชั้นใช่ไหมโอเคจัดไปในส่วนของ Prize Pool ปีนี้เนี่ยเราก็ได้อันดับที่1ของตารางแล้วก็ได้มา1ล้าน M นะครับผมก็ 1M ไม่ใช่1ล้าน M 1M นะครับ 1M ก็ถือว่าโอเคสำหรับฤดูกาลนี้น่าจะจบกันเพียงเท่านี้นะครับฤดูกาลหน้าก็ค่อยมาว่ากันใหม่ว่าเราจะขึ้นสู่ลีกวันแล้วเราจะไปจบกันยังไงเจอกับใครเราจะไหวไหมเสริมตัวไหนนะครับผม โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับฤดูกาลนี้นะครับผมก็จบไปอย่างสวยหรูนั่นเองนะจบไปอย่างสวยหรูมากๆก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในฤดูกาลหน้าใน part ที่1ใหม่นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับรอซัลฟอร์ดขึ้นไปสู่พรีเมียร์ลีกให้ได้นะผมบอกเลยว่ามันแน่ๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้ part ที่7นะครับก็ขอตัดจบเพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใน part ที่1ซีซั่นที่2นะครับรับชมให้มีความสุขครับสนุกกับการเล่นเกมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายทุกคนนะครับ